อายุเท่าไหร่แล้วลูก 32ฟิกแล้วลูก 27ไอละลูก 26มองหน้าพ่อกับแม่สิ ไม่ต้องละสายตาลูก มีพ่อแม่ให้มองหน้า มองเถอะลูก บางคนเขาไม่มีพ่อแม่แล้วนะ คิดถึงพ่อแม่ก็ได้แค่มองรูปที่อยู่ข้างฝาจะเอาอย่างนั้นเลยลูก วันนี้ พ่อยังแข็งแรงอยู่เลยลูก แม่ยังแข็งแรงอยู่เลย ดูแลท่านให้ดีนะลูก ถนอมน้ำจิตน้ำใจท่านไว้ให้ดี ต้นลองคิดดูสิลูก ต้นใช้เงินจากพ่อหมดไปเท่าไหร่ ฟิกเอ้ย คิดดูสิลูก แม่หุงข้าวให้กินหมดไปเท่าไหร่ ไอ แม่ลองน้ำให้อาบหมดไปเท่าไหร่ พ่อแม่ส่งเสียให้เล่าเรียนหมดเงินไปเท่าไหร่ กว่าที่เจ้าทั้งสามพี่น้องจะเติบใหญ่ก้าวจนได้บวชแทนคุณ ต้นรักพ่อไหมลูก ฟิกรักพ่อไหมลูก ไอรักพ่อไหมลูก รักนะลูก พ่อเป็นทหาร เป็นชายชาติทหาร การปกครองดูแลครอบครัว อย่างเป็นระเบียบอย่างดีเสมอมา พ่อเป็นเสาหลักเสาเรือนให้กำลังใจลูกเมียไม่เคยละทิ้งห่าง ส่งให้ลูกได้มีการศึกษา ได้เป็นคนดีของสังคมเท่านั้นพ่อก็ภูมิใจนะ พ่อไม่เคยร้องขอเงินขอทองจากพวกนาคใช่ไหม ไม่เคยใช่ไหม พ่อกับแม่เคยขอค่าเลี้ยงดูไหม พ่อแม่เคยบังคับให้เป็นนั่นเป็นนี่ไหมลูก มีคำเดียวที่พ่อแม่ขอ ขอให้ลูกทั้งสามเป็นคนดี ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมลูก ขอให้ลูกเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ เท่านี้ก็พอแล้วลูก วันนี้ พิธีตรงนี้คือพิธีขอขมา ขอขมากรรม กรรม ไม่มีใครแก้ได้ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กรรมไม่มีใครล้างได้ แต่มันมีอยู่วิธีหนึ่งขอขมากรรม ต้นเลย เคยทำผิดกับพ่อไหมลูก ฟิก เคยทำผิดกับพ่อไหมลูก ไอ เคยทำผิดกับพ่อไหม เคย เงยหน้าขึ้นลูก มองหน้าพ่อ เจ้าเคยทำผิดกับพ่อ นั่นคือกรรม เกิดจากการกระทำที่จะกระทำต่อพ่อ แต่วันนี้ยังไม่สายหรอกลูกยังมีโอกาสได้ขอขมา ต้น เคยทำผิดต่อแม่ไหม ฟิก เคยไหมลูก ไอ เคยไหมลูก เคย เจ้าทั้งสามเคยโกหกพ่อแม่บ้างไหม เคยเถียงพ่อแม่ไหมลูก เคยพลั้งปากดุพ่อแม่ไหม คิดว่าที่ผ่านมาเราเคยดื้อกับพ่อแม่บ้างหรือเปล่าลูก เคยทำให้พ่อแม่เสียใจไหม เคยทำให้ท่านผิดหวังบ้างหรือเปล่าลูก นั่นคือกรรม ไม่มีใครแก้ได้ กรรม ที่เกิดจากวาจาจิตใจและการกระทำไม่มีใครแก้ได้ แต่เราสามารถขอขมากรรมได้ นะนาคนะ ยังโชคดีที่มีพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่สาย ต้นคดปลายตรงใช้ได้ บางคนต้นตรงแต่ปลายคดใช้ไม่ได้ ในเมื่อเจ้าทั้งสามเคยทำผิดกับพ่อแม่ ประนมมือขึ้นมาลูก เจ้าเป็นลูกผู้ชาย ในเมื่อกล้าทำผิด เคยก่อกรรมกับพ่อแม่ไว้ ก่อนจะบวช ขอขมากรรมเสีย ศึกขาลาเพศออกมา ตั้งสัจจะในใจของตัวเองได้ไหมนาค ว่าเราจะไม่ทำผิดกับพ่อแม่อีกแล้วทำได้ไหมครับ ถ้านาคทำได้ มันก็เป็นผลดีแก่ตัวนาคนะ แต่ถ้านาคทำไม่ได้ กรรมตรงนี้ มันจะตามสนอง เราจะทำอะไรจะไม่ค่อยสำเร็จหรอกลูก บุคคลใดกตัญญูต่อพ่อแม่เจริญแน่นอน แต่ถ้าบุคคลใด ทำผิดต่อพ่อแม่แล้ว สำนึกผิด รู้ว่าตัวเองผิดและไม่รู้จะแก้ไข กรรมตรงนี้จะกดให้ชีวิตเราต่ำเลือกเอาลูก เจ้าทั้งสามจะสูงหรือต่ำอยู่ที่ลูกทำตัว จะดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวเจ้าทำ จะสูงหรือต่ำ อยู่ที่เราทำตัว ศึกขาลาเพศออกมา ขอให้นาคจงเป็นคนดีที่ผ่านมาเราก็เป็นคนดีอยู่แล้ว นาคจงจำไว้ว่า ลูกทุกคนไม่มีใครไม่เคยทำผิดกับพ่อแม่ วงเล็บใครจะทำผิดมากผิดน้อยกว่ากันใช่ไหมนาค วัยรุ่นทุกคนเคยพลั้งเผลอด้วยกันทุกคน แต่เมื่อโตแล้วใหญ่แล้วบวชแล้วเรียนแล้ว ต้องคิดได้ เขาเรียกเราว่าทิศ เมื่อเราเป็นทิศเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่า เราคือผู้ผ่านการบวชและผ่านการอบรมจากพระพุทธศาสนา อ่ะลูกนาค ในเมื่อเราเคยทำผิดกับพ่อแม่ มองหน้าพ่อแม่แล้วพูดดังๆอยากจะขอโทษพ่อแม่พูดเลยลูกไม่ต้องให้อาจารย์สอน กราบลง3 ครั้งลูก พ่อจ๋าแม่จ๋า อโหสิกรรมให้ลูกนะ พูดให้ลูกได้ยินว่าอโหสิกรรมนะลูก ไม่ได้บอกรักพ่อแม่นานหรือยังลูก พูดดังๆให้พ่อแม่ได้ยินสิพ่อครับแม่ครับ ผมรักพ่อแม่นะครับ อยากกอดพ่อแม่ไหมลูก อ่ะ สามพี่น้องโอบกอดกันลูกกางแขนออกกอดกันไว้เอามือประสานหลังกันเข้าไปใกล้ๆพ่อ ต้นเอามือไปจับมือน้องลูก อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมานะ จนกว่าบทเพลง ที่ร้องจะจบลง วันนี้เป็นวันที่พ่อมีความสุขมากนะลูก วันนี้เป็นวันที่แม่มีความสุขมากนะลูก พ่อเป็นทหารเรือ ทหารอากาศพ่อเป็นทหารอากาศขออภัย พ่อ เป็นทหารอากาศ พ่อเป็นข้าราชการ พ่อไม่มีเวลา ได้ดูแล จะมีเวลาก็น้อย ขอให้ลูกจงเข้าใจ และจงถนอมน้ำจิตน้ำใจพ่อกับแม่ไว้ให้ดี รักพ่อแม่ให้มากๆวันนี้ท่านดีใจ สังเกตดูที่ดวงหน้าดวงตาของท่าน จะเห็นน้ำตาพ่อแม่ที่รินไหล พ่อแม่ไม่มีคำใดนอกจากคำว่ารัก แม่ มีคำเดียว รักลู เสมอนะลูก รักลูกเสียยิ่งกว่าใคร ยิ่งกว่าใคร กว่าใคร ในพื้นลา รักลูกมากเลย ยิ่งกว่าเสือรักป่า ยิ่งกว่าดาวรักฟ้า ยิ่งกว่าปลา รักน้ำ รัก ลูกเขาดินฟ้า เขา ดินฟ้า ก็ใครไหนจะมาห้าม รักเจ้างามคำรักลูกชายคนงาม มากกว่าดินและน้ำ เหนือกว่าคำจำนั้น ตัวต่อห่วงร่างจงอางห่วงไก่ จะมารีห่วงคน มาใด ห่วงลูกชายก็นาน แม่ไก่ห่วงลูก มันรักมันผูกวิบาก รักยิ่งกว่าชีวัน รักลูกชายเสมอ รักลูกมากกว่าใคร มากกว่าใคร เชื่อใจเถิดนะ รอยช้าง ถึงชีวิตนั้น ยอมวางพลานแทนใด มีอาจมีเบื้องหลัง รักลูกชาย เสมอ พ่อคือพระเอกในใจของลูกเสมอ คิดดูนะลูก จะมีผู้ชายคนเดียวในโลกนี้ ที่รักลูกชาย แบบไม่มีข้อแม้ นั่นก็คือพ่อ เรืออากาศโทบุญมา
จะกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึง พ่อคือพระเอกใน ใจ ภาพพ่องดงามตั้งแต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน ที่รักลูกได้เหมือนพ่อ เหนื่อยไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคา บุญ คมใจปลอดภัยเพียงพอ รักมากทุกวัน ถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้หนอ บูชาพ่อทุกเส้นทาง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้ รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้ รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง เหนื่อยมามากนัก ลูกอยากเห็นพ่อ พักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสาน ต่อ จะกี่พอสอ พ่อก็ยังเป็นหนึ่ง กี่ความคิดถึง กี่รักตอบแทนไม่ พอ เถิดเนื้อดวงใจ คือชายที่ชื่อว่าพ่อ พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล
เสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้านาคทั้งสามครับ นาคมีเสมอมา ให้การอบรม ฟูมฟัก ลูกจะได้แทนคุณ อ่ะค่อยๆลุกไปนั่งที่เดิม
พ่อ เชิญเทวา จงลงมาช่วยเป็นประธาน ขอ รักเบิกการขอเทพประทานประสานความดี อย่าได้มีทุกข์ภัยบอกท่านหญิงชายจงได้โชคดี ให้ทุกท่านสุขี ถึงแล้วเลิกดีมีโชคชัย นาคพนมมือไว้นะคะเอากลวยตุ้มพนมไว้นะ จับดอกไม้เลยจ้ะ คุณป้าคุณลุงนั่งบนเก้าอี้เลยนะคะคุณแม่นั่งบนเก้าอี้เลยจ้ะ เอ้ยใบสีทองโอ้ใบสีใบ
เชิญญาติพี่น้องของนาคนะครับนั่งล้อมเก้าอี้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำพิธีเวียนเทียนแล้วนะจ๊ะ
ตองสีมือของใคร ช่างทำได้สวยงามวิไล เจ้าของอยู่ไหนใคร นอทำมา ใบ สีโสภา อยากจะรู้ว่าเจ้าของเป็นใคร ใน แม่สีนั่งอยู่ตรงไหน รู้ไหมว่าใครอยากเห็นหน้า แม่สี นั่งเก้าอี้ที่เตรียมไว้เลยจ้ะฝั่งนี้ด้วยนะแม่นะนั่งให้ครบจ้ะ
มาสิมาพวกเรา เอมาลงสำเภาเดียวกันเอามาสิมาพวกเรา มาลงสำเภาเดียวกันแล้วชักชวนญาตินั้น ลงนาวา ช่วยกันรับ นะครับ สำเภาน้อยลอยออกเอยจากท่าพลัน สำเภาน้อยลอยออกเอยจากท่าพลันจอระนั้นมาในกลางวางวิธี ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาเทมา ชมหมู่มัจฉาเอยในวารีชมหมู่มัจฉาเอยในวารีพระผู้มีชมเพลินเอยเจริญใจ ปะกะโหโรมาเอยปรานวลจันทร์ปะกะโหโรมาเอยปรานวลจันทร์สารพันฝูงปลาเอยในสาคร ละเล่นลัดตัดเลาะเอยละโมมัน เอาเล่นลัดตัดเลาะเอยละโมมันจะพายากไปนิพพานจะพายากไปนิพพาน อันพินโย ในลูกลาที่สอง
เอาเก้าอี้ให้พ่อหน่อยนะคะ
เอาเก้าอี้ให้พ่อหน่อยให้พ่อนั่ง พ่อนั่งที่เดิมนะครับ พ่อแม่ดีใจลูกได้บวชมุ่งมายิ่งยวดบวชลูกเราตายายปู่ย่าหลวงพงเผาให้เรามารวมเราเชิญกมล รวมแรงน้อมนำและมาทำเพื่อนาผู้คนมามากลายหลากตำบล วังมาสร้างกุศล อยากได้บุญทุกคนตะละลา วันนี้เราท่านทั้งหลายต่างก็มาเอาบุญกันชนะกัน พิธีใกล้จะสำเร็จแล้ว พรุ่งนี้นาคเราจะเข้าโบสถ์ให้จัดเตรียมรถและขบวนใหญ่พี่น้องพวกเราโหเอาชัยบวชลูกหลานไทยสนุกดี ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ขอความสวัสดีมีชัย